โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบหก ไร่ เขตพื้นที่บริการ ได้แก่ หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่หก และหมู่สิบสอง ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม เริ่มทำการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นมา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดดังนี้ จำนวนนักเรียน ระดับก่อนประถมศึกษา ยี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม คน ยืนยันณวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามระบบ ดี เอ็ม ซี บุคลากรทางการศึกษา มีทั้งหมด ยี่สิบหก คน โดยมีผู้บริหาร สอง คน คือ นายทินกรดีพลงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม นางสาวไอรินพิษแสนนรงค์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม และมีข้าราชการครู สิบแปด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ภารโรง หนึ่ง คน และได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ Teach for Thailand จ้างครูผู้สอนให้อีก สอง คน เป็นระยะเวลา สอง ปี รวมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดของโรงเรียน ยี่สิบหก คน คติพจน์โรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมา อาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปรัชญาโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย สีประจำโรงเรียน เหลือง แดง สีเหลือง หมายถึงคุณธรรม สีแดง หมายถึงความรู้ อัตลักษณ์ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ ยิ้มไหว้ แต่งกายสุภาพ กล้าแสดงออก การบริหารงาน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข และนโยบายการบริหารงานของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง นำโดย ท่านดอกเตอร์วิเศษผลอาจทัน โดยใช้กระบวนการ เค เอส เอ็น ทู เอช Model คนสำราญงานสำเร็จ โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม ได้ใช้กระบวนการบริหารงานด้วยหนองกุงศรีโมเดล มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายงาน ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนจำนวน เก้า คน มีหน้าที่กำหนดแนวทางการพัฒนาโรงเรียน มีการติดตามการดำเนินงาน และการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน หากทำได้ดี ย่อมส่งผลถึงการพัฒนาต่อผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน และพัฒนาการเรียนรู้ด้านต่างๆของผู้เรียน ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม ซึ่งที่ผ่านมา โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม ได้รับรางวัล ระดับยอดเยี่ยม ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วย เอ็ม ที ด้วย สาม ที ห้า จี โมเดล ได้รับรางวัล ระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาที่ปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง และนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และล่าสุดได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การเขียนเรื่องจากภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการด้วยใจ ดังนี้
หนองกุงศรีวิทยาคมทรงค่า นักเรียนสง่างามองอาจกล้าหาญ เน้นไอทีกีฬาวิชาการ ภาคเพียรจนเชี่ยวชาญรอบรู้วิชา ลูกเหลืองแดงดุจดังแสงมณีส่อง ยึดครรลองคุณธรรมนำปัญญา มีความรู้ความเข้มแข็งดังศาสตรา พัฒนาไม่หยุดรุดหน้านำเร่งรัดวิชาการทำงานแข่งเวลา รักษาระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรม ศาสตร์ร่มเย็นสถาบันเลิศเลอล้ำเป็นผู นำสังคมชื่นชมศรัทธา หนองกุงศรีวิทยาคมยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกลด้วยผลงานลือชา คุณครูเก่งนักเรียนดีมีสัจจัญญา ชั่วชีวารักเชิดชูคู่กาลสินธุ์ เร่งรัดวิชาการทำงานแข่งเวลา รักษาระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรม ศาสตร์ร่มเย็นสถาบันเลิศเลอล้ำเป็นผู้นำสังคมชื่นชมศรัทธา หนองกุงศรีวิทยาคมยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกลด้วยผลงานลือชา คุณครูเก่งนักเรียนดีมีสัจจัญญา ชั่วชีวารักเชิดชูคู่กาลสินธุ์ หนองกุงศรีวิทยาคมทรงค่า นักเรียนสง่างามองอาจกล้าหาญ เน้นไอทีกีฬาวิชาการ ภาคเพียรจนเชี่ยวชาญรอบรู้วิชา ลูกเหลืองแดงดุจดังแสงมณีส่อง ยึดคันลองคุณธรรมนำปัญญา มีความรู้ความเข้มแข็งดังศาสตรา พัฒนาไม่หยุดรุกหน้านำเร่งรัดวิชาการทำงานแข่งเวลา รักษาระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรม ศาสตร์ร่มเย็นสถาบันเลิศเลอล้ำเป็นผู้นำสังคมชื่นชมศรัทธา หนองกุงศรีวิทยาคมยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกลด้วยผลงาน